สวัสดีครับพบกับรายการกิจชีวิตกลับด้านกับผมกฤษพลเดชวิสัย ท่านที่เข้ามาชมในช่องกิจโพสต์ชาแนลช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวต่อเนื่องซึ่งเป็นข่าวซึ่งเป็นที่สนใจ ของพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศในเรื่องเกี่ยวกับคดีของ Forex CD ซึ่ง มี ดารา ชื่อดัง พิงกี้สาวิกา ซึ่งต้องมาติดคุกเพื่อรอศาลตัดสิน ชีวิตเส้นทางของพิงกี้นั้นเป็นชีวิตที่ ค่อนข้างจะอาภัพ ในเรื่องครอบครัวและก็ในเรื่องความรักด้วย เธอ นั้นเกิดปี 2529 เป็นคนกรุงเทพ บิดา เป็น มุสลิมเชื้อสายจีน เรียนที่โรงเรียนพระหทัยพัฒนาเวช โรงเรียนเพนสมิธ มหาวิทยาลัยรังสิตและมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา เธอนับถือศาสนาอิสลาม แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ เกี่ยวกับการนับถือศาสนาของเธอในวงการบันเทิง เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กๆมีแมวมอง ไปเจอเธอที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง ก็เลยได้ไปถ่ายโฆษณา แล้วก็เริ่มงานละคร รับบทเป็นลูกของ จันจิราจูแจ้ง จันจิรานี่เป็นนางสาวไทย เป็นคนพิษณุโลก แล้วก็เล่นละครเรื่องแรกวันที่รอคอย แต่ละครที่เธอมีชื่อเสียงโด่งดังก็คือเรื่องดาวพระศุกร์ตอนนั้นเธอเป็นเด็กๆน่ารักมากๆ แล้วก็มีผลงานเพลง กับแกมมี่ แต่ก็ไม่ดังทะลุทะลวง แล้วก็มาเล่นละคร แล้วก็จนมาเป็นมีชื่อเสียง ทั้งเป็นนางเอกหนังทั้งเป็น นางร้าย ที่สวย นั่นคือชีวิตเธอจริงๆแล้ว การเป็นดาราเด็ก หลายต่อหลายคน จะไม่ไปถึงฝั่งพอโตขึ้นมาหน่อยก็ไม่ได้เป็นดาราแล้วล่ะ และชีวิตก็จะไม่เหมือนเด็กปกติทั่วไป เพราะการเป็นดารามันเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งมีคน แบบเอาอกเอาใจ มีคนชื่นชมมีคนขอถ่ายรูป มันก็เลยทำให้ความคิดความอ่านของดารานั้นผิดแปลกไปจากเด็กธรรมดาแต่มีอีโก้สูงมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วพอโตเป็นผู้ใหญ่บางครั้งก็หน้าตาก็เปลี่ยนไป ไม่หล่อไม่สวยก็เลยไม่มีงานแสดง ชีวิตก็ไม่ประสบความสำเร็จในการแสดงและอาจจะไปประสบความสำเร็จอย่างอื่นก็ได้แต่ส่วนพิงกี้นั้น ประสบความสำเร็จตั้งแต่เป็นดาราเด็กจนมาเป็นดาราผู้ใหญ่จนมาถึงบัดนี้ ครับ เธอมีปัญหาเรื่องความรักตอนไปมีความสัมพันธ์กับสัญชัย เองตระกูล ซึ่ง มีเมียอยู่แล้ว ก็เลยต้อง หรือจังหวะหรือเวลาหรือ อะไรก็ไม่รู้ทำให้เธอไปใช้ชีวิตอยู่ที่อินเดียไปแสดงภาพยนตร์ ระดับฮอลลีวูด แล้วเธอก็กลับมาแสดงละครไทยอย่างหลังจากเคลียร์ปัญหาเรียบร้อยแล้ว ก็มีการถ่ายรูปคู่กัน กับคู่กรณี กับเมียคู่กรณี ครับ นั่นก็คือดาราชื่อ ธัญเรศ จนมีฉายาต่างๆนานาซึ่งนักข่าวบันเทิงตั้งให้ก็เป็นฉายาที่ไม่ค่อยดีหรอก อีพึ่งอีพิงคนเรืองเมืองเงี้ย สาลี่ลี่รักอย่างเงี้ย คนเราก็ช่างซ้ำเติมคนนะโดยเฉพาะ นักข่าวสายบันเทิง ก็คงสนุกของเขาแหละ แล้วก็เป็นข่าวอีกครั้งก็ได้แต่งงานกับเศรษฐีนักธุรกิจอสังหา ชื่อว่าอิทธิ ชาวลิตธรรมรงค์ จริงๆแล้วการที่แต่งงานใครก็ตามที่จะแต่งงานกับคนที่นับถืออิสลาม ต้องเปลี่ยนศาสนาไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง แต่อิทธินั้นไม่เปลี่ยน แล้วก็หย่ากันในที่สุดไม่มีลูก นั่นคือชีวิตของเธอทุกขั้นตอนของชีวิตตั้งแต่เด็กสาว ยันบัดนี้ก็จะมีแม่บังเกิดเกล้าเป็นผู้ที่บงการ ถ้าเกิดเป็นดาราเด็กแล้วจะเงื้อดู คนที่ไปโรงเรียนตัวเองไม่ได้เรียนหนังสือ ก็อยากจะเรียนหนังสือ เพราะว่าแม่ก็จะต้องให้ทำงานเป็นหลักต้องการเงิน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 จริงๆแล้วก็ได้เงินเยอะมากนะคือเยอะกว่าคนปกติธรรมดา อย่างพวกเรา แต่ก็ไม่พอกินพอใช้ คุณสนธิลิ้มทองกุลเคยออกมาพูด2 ปีที่แล้วในเรื่องกรณี Forex CD นี่แหละ และพูดถึงแม่ของพิงกี้ แล้วก็พูดถึงพี่ชายของพิงกี้ ว่าติดการพนัน อันนี้เรื่องจริงเรื่องเท็จไม่รู้ แต่คุณสนธิพูดแบบนั้นแล้วก็ คนหลายต่อหลายคน ก็พูดอย่างนั้น แต่พิงกี้ก็ออกมาปฏิเสธออกมาไม่ใช่หรอก แม่เธอไม่ได้เป็นติดการพนันแม่เธอทำงาน ก็มาแก้ข่าวก็ไม่รู้จริงเท็จ แต่การที่คนที่ร้อนเงินนะ ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากติดการพนัน ว่าได้เงินมาก็ไป เล่นได้เงินมาก็ไปเล่นพวกนี้จะหาเงินเก่งนะทุกวิถีทาง แต่บางคนไม่ติดการพนันก็ร้อนเงินเช่นกัน คือชอบใช้ชีวิตหรูหราไฮโซ รายได้น้อย แต่รสนิยมสูง ก็ร้อนเงินเช่นกัน ก็ไม่รู้ว่าแม่ของพิงกี้นั้นอยู่ในข่ายไหน เพราะเงินก็ไม่ใช่น้อยที่ได้ จากการเป็นดารา นะครับ เรื่องช็อกของเธอ ในวันที่ 18 สิงหาคม 2565 ก็คือก็ได้รับเชิญละ เชิญไป เหมือนกับเชิญไปสอบ นะ อัยการ DSI เป็นคนตั้งข้อกล่าวหาอัยการก็เชิญไปสอบปกติก็สอบกันมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ให้ข้อมูลไปตามที่ตัวเองให้ แล้วเขาก็เก็บหลักฐานไว้จนวันที่ 18 เนี่ยก็เชิญไปปกติ ก่อนไปก็ยังไม่ได้วิตกกังวลอะไรก็ยัง สบายสบาย เพราะยังมีนัดต้องถ่ายละครมีตั้งอีกตั้งหลายเรื่อง งานเดียวงานก็เยอะแยะมากมาย ก็ปรากฏว่า ไปถึงปุ๊บเขาแจ้งข้อหาแล้วเขาจับส่งศาลเลย และศาลให้ประกันจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ เข้าวันที่ 6 วันที่ 7 แล้ว การไปติดคุก ตอนนี้มันเหมือนกับโดนขังเดี่ยวเพราะต้องมีมาตรการโควิดก็ต้องไปอยู่คนเดียว5 วัน จากนั้นก็ถึงออกมา ตอนนี้พิงกี้ก็โดนตัดผมก้อนผมเรียบร้อยตามระเบียบของราชทัณฑ์ แล้วก็ นอนรอความหวังที่จะได้ประกันตัวแต่ความหวังนั้นมันลิบหลี่เหลือเกิน เพราะว่าศาลไม่อนุญาตก็เกรงว่าจะหลบหนี ไปฆ่าคนตายก็ยังได้ประกัน ไปปล้น จี้ข่มขืน ก็ได้ประกัน แต่คดีนี้ไม่ได้ประกัน ก็เป็นคดีที่ไม่ควร ที่ใครก็ตามจะไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้ เพราะมันมีตัวอย่างแล้วในคดี Forex CD นี่แหละ ไอ้ตัวต้นเรื่องไอ้ตัวอภิรักษ์อ่ะ มันก็โดนจับอย่างนี้แหละแล้วก็ไม่ได้ประกันจนบัดนี้เช่นเดียวกัน พิงกี้แม่พี่สาว แล้วก็คนในชุดหลังรวมทั้ง19คนก็ติดคุกอยู่ ก็รอสืบพยานรอ นู่นนี่จนกว่าศาลจะตัดสิน ก็เหมือนกับว่าติดคุกแล้ว แล้ว ประเด็นว่าจะติดคุกจริงมันก็มี เพราะว่าคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ไม่เกี่ยวข้องนู่นนี่นู่นเขาไม่ได้รับฟังอะไรหรอกจะพูดอะไรก็พูดไปได้ โดยเฉพาะคนที่ติดคุกอยู่ในคุกติดแล้วก็เช่นกันเวลาลองไปถามสิผมจะคุ้นเคยกับคนในคุกมาก เฮ้ยโดนข้อหาอะไร โดนข้อหาอะไรครับ เขาก็บอกว่าเขาหาว่าผมฆ่าคนทั้งที่มันเป็นคนฆ่าคน เขาหาว่าผม ค้ายาทั้งที่มันเป็นคนค้ายา คือ ก็จะตอบแบบนี้เหมือนกันหมดแหละครับ จะพูดมาก่อนเขาหาว่าผม แล้วก็ถามต่อว่าแล้วฆ่าจริงไหมจริงครับค้ายาจริงไหมจริงครับแต่จะพูดอย่างนี้ไปก่อน นะ นี่ก็คือวิบากกรรมมันเหมือนจะดีนะคนที่ได้เกิดมาแล้วก็ได้มีชีวิตหรูหรา ผ่านเงินผ่านทองมาเยอะ ในการเป็นดาราเด็กก็ได้เงินทั้งเด็กทั่วไปยังขอตังค์พ่อแม่ใช้จ่ายอยู่เลยแต่ดาราเด็กก็ได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน มันเป็นดาผู้ใหญ่ก็ได้เงินเป็นแสนเป็นล้าน แล้วก็มาจบชีวิตในคุก ถ้าต้องติดคุกจริงนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ติดคุกจริงๆสูงมาก ตอนนี้ก็อายุ40ได้ไหม ถึงหรือเปล่าไม่รู้2529 30 2530 2510 ก็ประมาณ30กว่า ติดคุกถ้าติดสัก10 ปีก็40กว่าก็ออกมา ก็ไม่เป็นไรยังเป็นดาราอยู่ ก็ยังทำมาหากินได้ แต่มันก็เป็นวิบากกรรมจริงๆของคนที่ต้องการ ที่จะได้เงินได้ทองแต่สำหรับคดีของพิงกี้นั้นพิงกี้ไม่รู้เรื่อง ที่มีเงินหมุนเวียนเข้าไปในบัญชี200กว่าล้าน คาดว่าพิงกี้ไม่รู้เรื่อง หรือรู้แล้วทำเป็นไม่รู้แต่การเงินการทอง พิงกี้ไม่ได้ บริหารจัดการ ถ้าเธอรู้ว่ามีเงิน200ล้านจริงเธอจะมานั่งไลฟ์ ขายของไหมได้เงินหลักพัน หลักหมื่น หรือว่าเธอรู้แล้วเธอก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ เพื่อสร้างภาพหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ไม่มีใครรู้เป็นเรื่องจริง ว่าพิงกี้รู้หรือไม่รู้แต่ที่เรื่องจริงก็คือมีเงินหมุนเวียนเข้าบัญชีเธอ200กว่าล้าน ซึ่งไม่สามารถจะแจ้งได้ว่ามาจากไหน มันเลยเกี่ยวพันเกี่ยวโยง จึงทำให้เธอต้องติดคุก แต่ก็น่าเห็นใจ คน ที่โดนไปหมื่นคน บางคนก็น้อยสุด50,000 100,000 1,000,000 10 ล้าน ที่ต้องหมดเนื้อหมดตัว กันไปก็เพราะ Forex 4D แล้วก็คนที่ไปเกี่ยวข้อง กับแม่ของเธอกับพี่ของเธอกับเธอ ก็ไม่รู้กี่คนนะในหมื่นคนนี้ แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เธอต้องรับผลกรรมในสิ่งที่เธอแม่เธอและพี่เธอได้มีส่วนร่วม ในการฉ้อโกงครั้งนี้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าหาเงินโดยสุจริตดีที่สุด ได้น้อยได้มากก็ไม่เป็นไร ได้วันละ100 200 300ก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้มีกินอิ่มครบ3 มื้อ มีที่นอนแม้จะเป็นรังหนู รถไม่มีก็มีเงินขึ้นรถเมล์มีเงินขึ้นแท็กซี่ แล้วก็ชีวิต สุขภาพดีแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว อย่าไปย่างกายอย่าไปโลภมาก อย่าไปเห็นแก่เงินทอง โดยที่ต้องไปทำความผิด พอมันไปอยู่ในคุกแล้วมันจะคิดได้ ว่ากูไม่น่าทำเลย นะนี่ขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณ จริงๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี